สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2566 ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ทะลุแนวต้าน 2,030 ดอลลาร์ขึ้นมาได้ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,033 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 13 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนนั้นมาจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากวิกฤตภาคธนาคารแล้วก็ปัญหาการเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐ เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนมีการประชุมหารือกับผู้นำสภาคองเกรสนะคะซึ่ง ทางประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็สังกัดพรรครีพับลิกันก่อนหน้านี้มีการเสนอนะคะว่าเพิ่มเพดานหนี้ให้ได้แต่ว่าก็ต้องแลกกับการลดค่าใช้จ่าย ในอีก10ปีข้างหน้านะคะตรงนี้ก็เพื่อลดการขาดดุลงบประมาณของสหรัฐอเมริกา แต่ฝั่งทาง วุฒิสภานะคะก็อาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะคือครองเสียงข้างมากโดยเดโมแครตแล้วก็บอกว่าให้เพิ่มเพดานหนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็คือสังกัดพรรคเดโมแครตก็คงอาจจะต้องมา คุยเจรจานะคะเพื่อประนีประนอมแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่า ยังเจรจากันยังตกลงกันไม่ได้นะคะตรงนี้ก็ยัง มีผลต่อเนื่องไปนะคะเพราะว่าทาง เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลัง สหรัฐอเมริกาก็ออกมาเตือนแล้วนะคะว่าสภาคองเกรสต้องเพิ่มเพดานหนี้ให้ได้ไม่นั้นอาจจะเสี่ยงในการ ผิดชำระหนี้ได้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ยังเหมือนเป็นปัจจัยช่วยหนุนทองคำได้อยู่ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา 2.6 ตันค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI เดือนเมษายน ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 5% เมื่อเทียบปลายปีแล้วก็เพิ่มขึ้น 0.4% เมื่อเทียบปลายเดือน ตัวเลขตรงนี้ยังสูงอยู่นะคะเพราะว่าเดือนเมษายนเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับมีนาคมก็คือมีนาคมเนี่ยตัวเลขอัตราเงินเฟ้ออยู่ 5% แสดงว่า เงินเฟ้อในฝั่ง CPI ไม่ได้ลดลงนะคะต้องติดตามกันต่อไปในประเด็นนี้ แนวโน้มราคาทองคำสปอตถ้าดูทางเทคนิคคาดว่าเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway up แต่ว่าช่วงคืนต้องระวังแรงเทขายถ้าเกิดตัวเลข CPI ออกมา สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้แต่ว่าในทางตรงข้ามถ้าเกิดออกมา ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะทองคำก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป แตะตรง 2,050 ดอลลาร์ได้ ระยะสั้นให้แนวรับ 2,020 ดอลลาร์แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,050 ดอลลาร์แล้วก็ 2,060 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองแท่งราคาของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 3 ครั้ง ช่วงเย็น 32,350 บาทสำหรับราคาขายออก ลดลง 100 บาทค่ะ แนวรับให้ไว้ 32,300 บาท 32,100 บาท แนวต้าน 32,600 บาท แล้วก็ 32,700 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ การปรับตัวลงมา การย่อตัวลงมายังแนะนำเข้าซื้อได้ จุดเข้าซื้อ 2,000 ดอลลาร์ แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,990 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทนะคะทิศทางแข็งค่าขึ้นเมื่อวานแข็งค่าขึ้น 12 สตางค์ อยู่ที่ 33 บาท 70 สตางค์นะคะเงินบาททิศทางช่วงนี้แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แนวรับให้ไว้ 33 บาท 46 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ